เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พระท่านได้ดัดแปลงจักรยานพ่วงจักรยานยนต์พ่วงนะคะ
ค่ะ
นำหุ่นเนี่ยมานั่งแทนคนขับแล้วท่านก็ไปนั่งบังคับรถจากส่วนพ่วง
อ้าว
ที่ดัดแปลงมาออกมาบิณฑบาตไปดูกันนะคะว่ายังไงดิฉันก็ยังไม่เห็นภาพเหมือนกันไปดูกันค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของพระรูปหนึ่งนะคะที่สำนักสงฆ์เขาแรดใหญ่ตำบลโพประสาทจังหวัดนครสวรรค์นะคะใช้รถมอเตอร์ไซค์พ่วงเป็นพาหนะออกบิณฑบาตและออกไปทำกิจธุระสิ่งที่แปลกกว่านั้นก็คือมีการนำหุ่นเนี่ยแหละค่ะสวมเสื้อแต่งกายเหมือนคนทุกอย่างเป็นเหมือนมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ
อืม
มานั่งประจำตรงที่คนขับมอเตอร์ไซค์แล้วพระที่นั่งตรงรถพ่วงด้านหน้าด้านข้างก็ทำหน้าที่เป็นขับขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงแทนนะคะพระอาจารย์ทองคำสุมโนเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์เขาแรดใหญ่พระที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงออกมายอมรับว่าเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ขับขี่
อืม
มอเตอร์ไซค์พ่วงดังกล่าวเป็นผู้ที่ท่านบอกว่าท่านเป็นคนคิดดัดแปลงรถโดยมีช่างซ่อมจักรยานยนต์มือดีมาช่วยเหลือใช้เงินลงทุน 38,000 บาทรถคันนี้เป็นการนำรถจักรยานยนต์มาต่อกับส่วนต่อพ่วง
อืม
และติดตั้งกลไกในการขับขี่นำเอาแฮนด์คล้ายกับรถสามล้อมาใส่
อืม ค่ะ
ติดตั้งคันเร่งแล้วก็เบรกเอาไว้ที่เท้าคล้ายกับรถยนต์ทั่วไปค่ะ การดัดแปลงครั้งนี้เกิดจากพระอาจารย์ทองคำต้องเดินทางจากสำนักสงฆ์เข้าเมืองระยะทางกว่า 13 กิโลเมตรเลยทีเดียว ช่วงแรกก็ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามที่ต่างๆ ต้องขับขี่ผ่านชุมชนบ้างชาวบ้านบ้าง ขับขี่ออกไปทุกวันรับบิณฑบาตตอนเช้า ก็เกิดความคิดว่าหากทำเช่นนี้อาจดูไม่เหมาะสมเพราะว่าท่านขับขี่มอเตอร์ไซค์เอง จึงนำ รถจักรยานยนต์มาดัดแปลงแล้วก็นำหุ่นมานั่งในที่คนขับเพื่อลดความรู้สึกไม่ดีของญาติโยมทั้งหลาย เพราะว่าเห็นพระขับขี่รถจักรยานยนต์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ในสำนักสงฆ์แห่งนี้ก็มีพระจำพรรษาอยู่2รูป โดยพระอีกรูปหนึ่งค่อนข้างชรา เดินทางไปไหนมาไหนไม่สะดวก
อืม
การที่ต้องเดินทางไปกลับระยะทางเกือบ 26 กิโลเมตร จึงจำเป็นต้องใช้รถจักรยานยนต์ แล้วก็การดัดแปลงรถเช่นนี้ก็ทำให้พระนั้นได้ถือว่านั่งเรียบร้อยไม่ได้ขับขี่แต่ประการใดแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีชาวบ้านเห็นว่าไม่เหมาะสมด้วยนะคะ
ค่ะ อืม อืมๆ
ท่านก็เรียกว่าเดินทางไกลอย่างยิ่งอะค่ะ
ค่ะ
ท่านก็ไม่ได้ขับเองอะนะคะ
คือถ้าสำนักสงฆ์นี่มีศิษย์ลูกศิษย์ลูกหา
ค่ะ
ท่านก็คงไม่ต้องมา
บิณฑบาต
มอเตอร์ไซค์เองอย่างนี้หรอกนะคะ
ก็ถือว่าเป็นกิจของสงฆ์ที่ท่านอยากจะออกพบปะกับชาวบ้านก็ได้ในการบิณฑบาตให้ชาวบ้านได้ทำบุญถึงที่แต่ว่าท่านก็คงเดินไม่ไหวละ
อืม นะคะ
นะคะค่ะ
ต้องเดินถึง20กว่ากิโล